การรีโนเวทบ้านหลังนี้มันคือการผสมผสานสิ่งที่ดีที่มีอยู่เดิมกับของใหม่ที่เติมเข้าไปที่ทำให้มันเกิดความสมดุลที่ดีงานนี้เป็นตัวอย่างอันหนึ่งที่ดีมากๆรายละเอียดเป็นไงเดี๋ยวลองดูกันครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
รายการดูบ้านกับนายช่างหยูนะคะสำหรับรอบนี้นะคะ
ครับ
ก็จะเป็นบ้านที่เรามารีโนเวทไว้นะคะ ต้นเดือนพฤศจิกายนนะคะ ได้รับโทรศัพท์นะคะ จากน้องท่านหนึ่งนะคะ ทักมาบอกว่าสนใจอยากจะให้ช่วยรีโนเวทแต่น้องก็บอกว่าน้องกลัวว่าเราจะไม่รับงานนะคะ คือเนื่องจากว่าน้องดูในคลิปของ YouTube ด้วยค่ะ พอบอกว่าอยู่ที่ไหนคะ อยู่ที่อำเภอพนาเราก็ว่าเออถ้าอย่างนั้นรบกวนส่งข้อมูลมาให้ก่อนเบื้องต้นพอเราได้รับข้อมูลแล้วปุ๊บเราก็เลยตัดสินใจว่าอ่ะลงพื้นที่มาดูบ้านด้วยกันค่ะ
วันที่เดินทางมาก็เดินทางมาเรื่อยๆเราก็ถอดใจเรื่อยๆว่าโอ้มันไกลจริงๆมันไกล
เราเราเป็นอย่างนั้น มันไกล วันนั้นที่มาก็บ้านก็จะเป็นสภาพตามนี้เลยนะคะ ตามที่อินเสิร์ตภาพให้เห็นเลยนะคะ
ช่วงแรกเนี่ยเรามองภาพเผินเผินๆเนี่ยก็คือบ้านชาวบ้านธรรมดาก็อยู่กันวิถีของชาวบ้านชาวบ้านธรรมดางั้นการรีโนเวทเนี่ยผมก็ยังแอบเป็นกังวลอยู่นิดนึงว่ามันจะไปกันได้ไหมอะไรพอเข้ามาดูในบ้านลึกๆละเอียดละเอียดแล้วเนี่ยถึงได้เห็นจุดที่แตกต่างของบ้านหลังนี้ก็คือโครงสร้างตัวไม้ไม้เขาอลังการจริงๆน่าอนุรักษ์ไว้อย่างที่สุดเลยครับ
ค่ะ ในวันที่เรามารับงานวันแรกนะคะก็ตอนเรารับงานเนี่ยเราก็ใช้วิธีการขึ้นไปสำรวจบ้านก่อน เจ้าของโปรเจกต์ที่จะให้เราทำก็คือพี่การนะคะ ซึ่งอยู่อยู่ประเทศออสเตรเลีย วันนั้นเราต้องกะเวลาว่าโอเค เป็นช่วงเวลาที่พี่การสามารถเราสามารถ FaceTime คุยกันได้นะคะวันนั้นคือขึ้นไปชั้นสองก็ FaceTime คุยกับพี่พี่การนะคะ ตลอดเลยค่ะว่าพี่การต้องการอะไรยังไงแก้ไขยังไงคือจะบอกว่าตรงนี้คือไม่ใช่อุปสรรคเลยนะคะ ถ้าคุณอยู่ต่างประเทศคุณก็สามารถที่จะให้เรารีโนเวทได้นะคะ
จริง
พอเราได้ข้อมูลต่างๆมาแล้วเนาะเราก็ใช้เวลาในการที่เรียบเรียงข้อมูลออเดอร์จากคุณลูกค้าจากพี่การว่าต้องการให้ทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะ
กระบวนการตรงนี้ใช้เวลาในการคุยกันกับกับทางเจ้าของบ้านเนี่ยแค่ประมาณสักอาทิตย์หนึ่งเราจบเลยฮะแล้วก็เริ่มกันเลย
ค่ะ งั้นเดี๋ยวพี่อุ้มจะพาทุกคนนะคะ ให้นายช่างหยูนะคะ ช่วยอธิบายในส่วนต่างๆ part ต่างๆของบ้านที่รีโนเวทนะคะว่าตรงนี้เราเริ่มจากอะไรไอเดียอะไรเราถึงได้ปรับเปลี่ยนนะคะ โอ้โห ตรงนี้แบบเปลี่ยนไปเยอะมากเลยนะคะ จากเมื่อก่อนเนี่ยมันเป็นครัวนอกอะตัวเองมันเป็นครัวแบบ
ยังจำภาพได้อยู่ใช่ไหมฮะ
เออจำได้ยังนั่งคุยกันเลยอยู่แถวแถวนี้ค่ะ เพราะว่ามันเปลี่ยนไปเยอะจริงๆค่ะ
จริงๆตัวนี้ก็คือยังคงเป็นพื้นที่อเนกประสงค์เหมือนเดิม
อือฮึ
เป็นเป็นพื้นที่กว้างโล่งไว้สำหรับก่อนที่จะนำเข้าสู่ตัวบ้านจริงตัวบ้านจริงจะเป็นตัวบ้านสองชั้นนะครับที่บอกว่าเป็นไม้สวยๆดีๆแต่ตอนนี้ของเดิมก็จะเป็นเพิงง่ายๆชาวบ้านชาวบ้าน
อืม ใช่ค่ะ
นึกภาพนะเพิงสังกะสีอาจจะเห็นภาพตามที่อินเสิร์ตนะครับ
ค่ะ
แต่วันนี้ก็ก็เรียกว่าส่วนนี้ทำใหม่หมด
พื้นที่เฉพาะตัวที่ต่อกันตรงนี้ประมาณกี่ตารางเมตรคะนายช่าง
ก็ประมาณร้อยร้อยหกสิบตารางเมตรครับ
มันเท่ากับบ้านหนึ่งหลังเลยนะคะ
ใช่ครับตรงนี้คือบ้านหนึ่งหลังจริงๆครับ
แล้วก็คุณลูกค้าเป็นคนขอให้เราทำตรงนี้เองนะคะ ก็คือระแนงเหล็ก เพราะว่าเขาต้องการความให้มันมีลมอะค่ะโฟลว์เข้ามาไม่ต้องการให้มีความทึบอะไรเงี้ยค่ะ ต้องการให้แบบ มีลมเข้ามาตลอดเนาะ
ตอนที่เราทำโครงสร้างตัวนี้เนี่ยเราเห็นว่าต่อเนื่องกันนะแต่จริงๆแล้วโครงสร้างแยกจากกันเด็ดขาด
อ่าค่ะ
เพราะเนื่องจากว่ามันสร้างกันคนละยุคคนละสมัยผมกลัวว่าจะมีการดึงรั้งกันเพราะฉะนั้นโครงสร้างเราแยกแยกจากกันอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ อ๋อ แล้วก็ห้องน้ำเนี่ยเมื่อก่อนไม่มีนะคะไม่มีห้องน้ำเลยก็จะแบบเป็นเป็นพื้นที่โล่งเนาะตรงนี้ก็มีการทำห้องน้ำเพิ่มต่างหากเอาไว้สำหรับแขกไปใครมาก็สามารถเข้าห้องน้ำตรงนี้ได้
จริงๆสำหรับพื้นที่ตรงนี้เนี่ยก็คือตัวหลังคา
ค่ะ
หลังคานะครับจริงๆแล้วเมื่อก่อนนี้เป็นเพิงสังกะสีเนี่ยกับเวลากลางวันอย่างเงี้ย ร้อนมากเลยครับสิ่งที่เราทำนะก็คือตัวตัวหลังคามันเป็นหลังคาเมทัลชีตนะครับ
ร้อนอ่า ค่ะ
แล้วเราก็ยังใส่ฉนวนกันร้อนให้ด้วย
ค่ะ
นะครับจริงๆตรงนี้เป็นออเดอร์พิเศษที่ที่เราแถมให้กับทางลูกค้านะครับอยากให้เขาอยู่สบาย
ตัวนี้ที่สะดุดตามากๆเลยนะคะแบบประทับใจมากนั่นก็คือตัวไม้บานเฟียมซึ่งเมื่อก่อนเมื่อก่อนเป็นยังไงนะคะจำไม่ได้แต่ก่อนเป็นประตูป่ะคะ
ครับ จริงๆตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้เมื่อก่อนเป็นผนังทึบครับมันเมื่อก่อนเนี้ยเมื่อก่อนเนี้ยบ้านสองหลังเนี้ยเชื่อมกันที่ช่องนี้ตอนนี้ปิดไปแล้ว
อ๋อค่ะ อ่าช่องนี้เป็นช่องเชื่อมเนาะ
ช่องประตูเล็กๆอันหนึ่ง
ช่องเชื่อมอ่าช่องเชื่อมประตูเล็กนะคะที่ออก
ตอนนี้เป็นผนังทึบเป็นหน้าต่าง
ที่ออกมาตรงไอ้ที่ครัวเนาะใช่ไหมคะ
ใช่ก็ก็เป็นไอเดียก็เป็นตรงนี้เปลี่ยนเป็นประตูเพื่อจะได้
อ่า
จุดเชื่อมต่อระหว่างพื้นที่ภายนอกเข้าไปหาพื้นที่ภายในตัวบ้านเนี่ยมันดูโอ่โถงดูแกรนนะตัวนี้ต้องให้เครดิตกับทางเจ้าของบ้านเพราะเดิมทีเดียวที่ผมออกแบบไว้ตัวนี้
ค่ะ อ่าพี่การว่าไงคะ
ประตูเนี่ยจะเป็นประตูอลูมิเนียม
ค่ะ
บานเลื่อนกระจก
อ่า
ก็เรียกว่าธรรมดาธรรมดานี่แหละ
ก็ธรรมดา
ทางเจ้าของบ้านเขาขออยากได้ความรู้สึกเป็นไม้
อ่า
ก็โอเคแล้วก็จัดให้ก็เป็นบานไซส์พิเศษต้องสั่งทำสูงสองเมตรสามสิบ
สวยไหมคะ นี่คือในตัวบ้านนะคะเมื่อก่อนนะคะจำได้เลยว่าเดินเข้าทางนี้นะคะประตูเดินเข้าทางนี้ค่ะตัวห้องเนี่ยก็ยังไม่ได้กั้นอะไรนะคะแล้วก็มีบันได
ใช่ครับ
นะคะที่ที่มีการปรับเปลี่ยนนะคะข้างล่างได้สามห้องนอนแล้วนะคะ
อือฮึ จริงอ่ะข้างล่างก็คือเรียกว่าเราเรียกว่าเราเราเราจัดฟังก์ชันจัดพื้นที่ของตัวอาคารชั้นล่างใหม่หมด
อืม
เราทำให้เกิดเป็นโถงโล่งตรงกลางเพื่อจะเป็นพื้นที่ใช้สอยร่วมกันนะฮะของสมาชิกในครอบครัวแล้วก็ทางเจ้าของเขามีความต้องการขอขอกั้นเป็นห้องนอนเพิ่มขึ้นมา
ค่ะ
ซึ่งก็ก็ก็จัดให้เป็นห้องห้องนอนที่มีความส่วนตัวสองห้องแต่ที่สำคัญจริงๆก็คือนะตัวบันไดไม้ตัวนี้เมื่อก่อนเมื่อก่อนก็เป็นบันไดตัวนี้นะครับแต่ว่าไม่ได้หันในแนวทิศนี้ก็ได้หันเป็นแนวทิศที่ข้างบนบันไดเนี่ยมาโผล่ที่กลางบ้าน ดังนั้นสิ่งสิ่งที่รีโนเวทครั้งนี้ก็คือว่าเพื่อให้ space พื้นที่กว้างของตัวกลางบ้านเนี่ยมันได้อรรถประโยชน์สูงสุดเราก็เลยจับหันบันไดเข้าไปเพื่อให้ไปอยู่แนบริมอาคาร
เดี๋ยวไปดูในโซนของตัวห้องที่มีการปรับเปลี่ยนนะคะมีเพิ่มขึ้นมาสองห้องนะคะก็คือห้องนี้กับห้องนี้นะคะ
ใช่ ครับตรงที่เรายืนอยู่ตรงนี้เมื่อก่อนเมื่อก่อนเป็นผนังกั้น
ค่ะ อ่ะ อ่า
อ่าเราเราก็ต่อยผนังออกเพื่อให้เกิดความโล่งโล่งมากขึ้นนะครับ
ต่อยออกอ่า กว้างขึ้นมาอีกนะคะกว้างขึ้นมาทำภาพไม่ได้
โซนนี้จริงๆเป็นพื้นที่ว่างเปล่าของเดิมนะครับแล้วก็เป็นห้องน้ำสองห้องเราก็เปลี่ยนเป็นห้องน้ำเอ่อหนึ่งห้องหันออกไปทางด้านนอกอีกหนึ่งห้องอยู่ด้านใน
ค่ะ อือฮึ
แล้วก็ปรับพื้นที่ตรงนี้เรียบเพื่อเป็นพื้นที่ส่วนที่เป็นสักลาง
อ่า ซึ่งห้องน้ำก็จะมีเลิกกันกับห้องข้างนอกเมื่อกี้นะคะ ตรงนี้ก็คือคือออกไปในจุดข้างนอก ซึ่งบางคนเนี่ยคืออาจจะชอบซักผ้าแบบไม่ได้ใช้เครื่องเนาะนั่งซักผ้า นั่งแบบกินลมชมวิวได้ หรือแม้กระทั่งนะคะ ตั้งโต๊ะเนี่ยกินเนื้อย่างชมทุ่งในบริเวณโซนด้านล่างอ่ะเดี๋ยวเราอุบไว้ก่อนนะคะ ข้างบนก็มีด้วยนะคะ สังเกตได้อันนึงก็คือมีการเดินเดินเส้นสายของตัวรางไฟเนาะสายไฟใหม่
ครับ
ทันสมัยมันกลายเป็นเหมือนบ้านไม้นะ แต่ว่ามีการเดินสายใหม่แบบเรียงสวยค่ะ
จริงๆแล้วเป็นเป็นเรื่องของความปลอดภัยครับเพราะว่าสายไฟเนี่ยถ้าเป็นบ้านสมัยก่อนเราก็จะเป็นเดินสายไฟลอยแต่ว่าที่นี่เราเราเปลี่ยนระบบสายไฟใหม่ทั้งหมดแล้วก็ให้สายไฟเนี่ยอยู่ในท่อร้อยสายเป็นฉนวนกันเพื่อความปลอดภัยแล้วก็เดินอย่างสวยงามไว้
ค่ะ อือฮึ โทษค่ะ กระเบื้องนี่เดิมไหมคะ
ที่เรายืนอยู่ตรงนี้เป็นกระเบื้องเดิมนะครับ
นี่กระเบื้องเดิมนะคะ บางคนอาจจะสงสัย
แต่แต่เราเราเราก็ขัดแล้วก็เคลือบให้ใหม่เพื่อให้ดู
อ่า ขัดแล้วก็เคลือบใหม่นะคะ
ดูดูใสดูเงานะครับ
ค่ะ การรีโนเวทเราไม่ได้หมายความว่าเรารื้อหมดเลยแล้วก็เอาใส่หมดเลยนะคะ อันไหนที่ใช้ได้เราก็ยังคงสภาพนั้นไว้อยู่นะคะ
มีอันหนึงก็คือที่ผมขายไอเดียว่าปลายสุดนี้ของเดิมเป็นผนังตันนะครับ
จ้ะ
นอกจากเราปล่อยไปแผงแล้วนะเราเป็นผนังตันเนี่ยเรายังทำเป็น terrace เล็กๆเอาไว้สำหรับนั่งดูวิวข้างหลังได้ด้วย
อยู่สบายตามคอนเซ็ปต์ของนายช่างเลย
ใช่ครับ
ตัวขั้นบันไดนี่อันเดิมกับอันใหม่เนี่ยมีการปรับเปลี่ยนเรื่องของอ่า
มีแน่นอนครับเพราะว่าบันไดไม่ใช่ว่านึกว่าอยากจะย้ายก็ย้ายนะครับเพราะว่านึกภาพดูนะครับว่าพื้นชั้นสองพอเราย้ายเปลี่ยนที่ปังปุ๊บเนี่ยมันก็จะเป็นช่องโหว่
ระดับไหมคะ ค่ะ ค่ะ อ่าฮะ
ใช่ไหมครับนั่นหมายความว่าเราก็ต้องมาเดินคานใหม่
ค่ะ อ่าฮะ เดินคานใหม่
เติมพื้นใหม่
อืม
พื้นที่มีอยู่ก็ต้องตัดออกพื้นที่โบอยู่เราก็ต้องเติมเข้าไป
อืม
เราต้องทำฐานของของ ชานพักเสาใหม่พวกนี้นะครับ
อืม
ซึ่งตัวนี้มันต้องใช้ใช้ความรู้เรื่องของโครงสร้างนิดหนึ่งนะ
เราใส่ใจถึงขั้นแบบว่ามีบล็อกแก้วนะคะ เพื่อที่จะให้มีแสงลอดมานะคะ เพราะว่าปกติเนาะบันไดเนี่ยบางคนก็เดินมาบางทีไม่ได้ดู เราก็กลัวว่าเดี๋ยวจะสะดุดล้มเอยอะไรเอยถ้าจะเป็นไฟออโต้มันก็นะชาวบ้านบางทีท่านก็อาจจะใช้การยังไม่ค่อยเป็น เราก็เลยใช้ตัดสินใจ
ได้แสงธรรมชาติเข้ามาใต้บันได
เอาแสงธรรมชาติส่องดีกว่าพอได้เห็นขั้นบันไดทั้งกลางวันและกลางคืนค่ะนี่คือความใส่ใจของเราเลยค่ะ นี่คือบริเวณชั้นสองของตัวบ้านนะคะ เปลี่ยนไปมากนะคะ มากถึงใช้กอไก่คำว่าอะไรนะ ภาษาวัยรุ่นกอไก่เปลืองมากอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ประมาณคือมากจริงๆนะคะ ตรงนี้คือเป็นจุดที่วันนั้นเราก็ FaceTime คุยกับพี่การนะคะเจ้าของบ้านนะคะ
ใช่แล้วครับ
ตอนนั้นท่านก็อยู่ที่ออสเตรเลีย แล้วเราก็ FaceTime กันตอนนั้นมันก็มืดๆเนาะ เพราะว่ามันจะคือมันจะแสงมันไม่ค่อยจะมีอะค่ะ แล้วก็มีหลังคาที่รั่วนะคะพี่อุ้มสังเกต แล้วก็ตัวบันไดเนี่ยมันจะขึ้นอยู่ในโซนนี้ถูกไหมคะ
มาโผล่ที่ข้างเสานี้
โผล่ที่ข้างเสานี้เนาะเราเราเดินมาแล้วก็มาโผล่ข้างเสานี้
ใช่ครับ
หลังจากรีโนเวทเสร็จปุ๊บเนี่ยสิ่งที่เห็นคือบริเวณชั้นสองนี่กว้างสุดๆนะคะ แล้วก็พื้นไม้แบบเหมือนเหมือนไปซื้อมาใหม่เลยนะคะ คือเรามีการจัดการให้ให้เจ้าของบ้านใหม่เลยนะคะ แล้วก็ตรงระเบียงนะคะ ก็เหมือนใช้งานไม่ค่อยได้ด้วยเนาะในตอนนั้นนะคะแล้วก็ในโซนของอ่าทางฝั่งทางนี้ที่หันหน้าออกไปทางทุ่งนาเนี่ยก็ใช้การไม่ค่อยได้ด้วยนะคะ
ใช่ ชั้นสองเนี่ยมี จุดที่เด่นมากๆเลยก็คือระเบียงด้านหลังซึ่งเป็นระเบียงขนาดกว้าง
อ่า
แปด เมตรคูณสี่เมตรนะครับ จุดสำคัญก็คือว่าเขาสามารถ take view ทุ่งนา ซึ่งวันนั้นมาเนี่ยทุ่งนาเขียวสวยมากครับก็เลยว่าโอเค
เขียวค่ะเขียว
จุดนี้เป็นจุดที่สำคัญที่จะทำให้เติมเต็มเรื่องของการอยู่บ้านหลังนี้ ไฮไลท์อีกอันหนึ่งของบ้านหลังนี้ก็คือชั้นสองที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะครับ อย่างที่ผมเห็นนะครับ ไม้ไม้บ้านนี้สวยมาก
ไม้บ้านสวย
ไม่ใช่แค่พื้นนะครับ อย่างเสาเนี่ย ถ้าจะเห็นนะครับ สวยจริงๆดูเสาเนี่ยจะเห็นว่ามันไม่ได้ออกมาจากโรงเลื่อย มันดิบ
หมายถึงว่าการเลื่อยเลื่อยเลื่อยมือเหรอคะ
ๆใช่ครับ พวกนี้คือเลื่อย
ที่ที่ชาวบ้านเขาเลื่อยมืออ๋อเลื่อยมือ
ใช่ครับ นี่คือเลื่อยมืออาจจะบิดบิดกันหน่อยนึงอะไรแต่ว่าเขาสวยงามตามสภาพของเขา
อ่าอ่า อืม
มันมีคุณค่ามากครับ
อืม
พื้นที่ภายในตรงนี้เราก็อยากจะให้มันโล่งกว้าง
ค่ะ
มันก็จะได้เป็นพื้นที่ขนาด แปด เมตรคูณแปด เมตร หกสิบสี่ ตารางเมตรที่เป็นพื้นไม้สวยๆนี้
อืม
เอามาอรรถประโยชน์ทำอะไรได้เป็นพื้นที่ส่วนตัวของครอบครัว นี่คือที่มาของทำไมผมถึงได้บิดเปลี่ยนมุมของตัวบันไดไปเพื่อให้มันมีพื้นที่ตรงกลางบ้านเนี่ยได้เต็มที่มากขึ้น
อืม บางวันเนาะเด็กๆอาจจะครึ้มอกครึ้มใจเอ๊ะกางเต็นท์อย่างเงี้ยค่ะก็สามารถกางเต็นท์นอนที่ระเบียงได้อย่างเงี้ยค่ะหรือว่า
เห็นเห็นเด็กน้องอิ๋มบอกว่าอย่างนี้เนี่ยหมูกระทะต้องมา
ฮะ น้องเอมอะ หมูกระทะเอา หมูขึ้นมานี่นายช่างได้มีมีซ่อมมีเติมไหมคะ
มีครับมีมีมีเติมบางส่วนไม้ใหม่ที่เติมเข้ามา
ซ่อมมีเติม
แต่ก็พยายามคัดไม้ที่มันเอ่อเรียกว่าโทนสีพอๆกันเท่าๆกันนะค้รับ
ค่ะ โอ
แล้วก็ว่าต้องขัด
ค่ะ ขัดใหม่เลย
ทาใหม่
ค่ะ
ห้าหกรอบยูริเทนที่จะทำให้มันออกมาได้ภาพนี้
อืม
ซึ่งตรงนี้อยู่ได้อีกเอ่อเกินสิบปีครับ
ค่ะ ก่อนหน้าเนี่ยคือเขาเจอปัญหาคือเรื่องปลวก
อ๋อใช่ครับ
ขออนุญาตสอบถามค่ะเป็นความรู้ปลวกเนี่ยฟันมันแข็งแรงขนาดกินไม้เนื้อแข็งได้ด้วยเหรอคะ
ขึ้นชื่อว่าไม้ปลวกกินหมดเลยครับ ยกเว้นไม้สักอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามบ้านหลังเนี้ยวันแรกที่มาเนี่ยผมเห็นปลวกจริงๆ
อ๋อ อ๋อ
มีคราบจริงๆ
อืม
ถ้าเราจะเห็นภาพที่อินเสิร์ตขึ้นมาจะเห็นว่าผนังเนี่ยปรุละ
อ่า
คือไม้ผนังเนี่ยโดนกินไปโอ้โหเกิน
อืม
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ละบ้านหลังนี้นะครับ
อืม
ส่วนที่เหลืออยู่ก็คือเหลือแค่เสาเท่าที่เห็นนี่ฮะ
คือเรารื้อออก
นอกนอกนอกนั้นรื้อออกหมดเลย
เราเรารื้อออกหมดเลยลำทำขึ้นมาใหม่เพราะปลวก
เหตุผลเพราะปลวก ปลวกเขากินหมดแล้ว
อ่า
ก็เลยต้องเอาออกหมดเลย
แต่ที่อุ้มเห็นเลยคือหลังเนี้ยลงทุนสุดๆนั่นก็คือเรื่องของหลังคา
ใช่ครับ
จริงไหมคะ
ใช่ครับ
หลังคานี่คือแบบรื้อออกหมดเลยไม่ใช่เหรอคะ
หมดเลยครับ ต้องรื้อออกหมดเลยครับทำเพราะว่าทำใหม่หมด
หมดเลยนะคะ
แล้วก็จากหลังคาที่มีหลายๆจั่วครอบกันก็คือหลายๆครั้งที่เขาต่อเติมนะครับก็หมดแล้วเปลี่ยนเป็นหลังคาอันเดียวคลุม
ค่ะ ตั้งแต่ระเบียงไปจนถึงโซนด้านหน้าเนี่ยก็คือหลังคาชุดเดียวกัน
ใช่ครับ
นั่นหมายความว่าโอกาสรั่ว
ไม่มี
ไม่มี
ไม่มีเราก็ใช้เป็นหลังคาเบานะฮะหลังคาเมทัลชีทแล้วก็กรุด้วย
นะ
พี ยู โฟม เพื่อเป็นฉนวนกันร้อนแล้วสังเกตว่าเราก็จะไม่ค่อยร้อนสักเท่าไหร่
ค่ะ โอ้ไม่อยากจะคิดเลย สุดๆค่ะ ดิฉันอยากจะบอกว่าห้องนี้พื้นสวยสุดเพราะว่าใช้ไม้แป้นแผ่นใหญ่ใช่ไหมคะ
ไม้ทั้งแผ่นใหญ่ด้วยครับ แต่ผมเห็นแล้วครับว่าห้องเนี้ยไม้สวยสุดเลย
ห้องนี้นะคะเป็นห้องที่วันแรกที่มาเนี่ยมีความตกใจเล็กน้อยนะคะเพราะว่าดิฉันเห็นว่า
มีเฟอร์นิเจอร์
<laughs> ดิฉันเห็นถังน้ำเล็กๆอะค่ะสองถังเพื่อจะรองรับน้ำรั่วที่ลงมาจากหลังคาวันนั้นนี่ก็แอบตกใจอยู่นะว่าอู้หลังคามันรั่วขนาดนี้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีความกังวลอยู่ตัวเก่าเขาเป็นโครงไม้ถูกไหมคะเป็นโครงไม้แต่ว่าเพื่อที่จะให้มันแบบอยู่แบบนานๆไปเลย
โครงไม้ครับ ใช่ครับ เหล็กดีกว่า
คุ้มไปเลยก็เลยตัดสินใจใช้เหล็กเฉพาะหลังคานี้ก็เยอะนะคะ
ใช่ครับ
ในส่วนของระเบียงตรงฝั่งนี้มีอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
ก็ยังเป็นกระเบื้องเดิมอยู่
อ่าแล้วก็การใช้ระเบียงก็ล้อกันกับข้างล่างเนาะ
มีแต่เสา
ตัวด้านข้างทางนี้เปลี่ยนนะคะแต่ว่าให้ใช้เป็นคอนเซปต์เดิมใช่ไหมคะเป็น
ใช่ให้ดูดูเป็นเกล็ดเป็นไม้ผนังไม้เกล็ดนะ
มีอะไรเพิ่มเติมไหมคะอย่างเช่นปัญหาและอุปสรรคของวันนั้นที่ที่ที่เจอแล้วเอ้ยเครียดเหมือนกันนะอะไรเงี้ยมีมีมีอารมณ์นี้บ้างไหมคะหลังนี้
หลังนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับพอเราคุยเรื่องของแนวคิดคอนเซปต์ของการรีโนเวทแล้วก็คุยกับทางเจ้าของคือเจ้าของบ้านอันนี้ผมต้องชื่นชมเธอจริงๆว่าคุยแล้ว get เข้าใจเราทำกันไปโดยที่เราไม่มีสะดุดเราเราสามารถเป็นไปตามคอนเซปต์ที่เราวางมันก็เลยไม่ค่อยมีปัญหาระหว่างทาง หมดนี่นะครับจริงๆแล้วทั้งหมดเกือบสี่ร้อยตารางเมตรเนี่ยเราสามารถทำเสร็จได้ภายในประมาณสามเดือนครึ่งเรียกว่าไม่มีสะดุดเลยทั้งคนทำมีความพร้อมทั้งทางทางเจ้าของก็มีมีความพร้อมทั้งในเรื่องของรายละเอียดงานทั้งในเรื่องของเงินด้วยนะครับก็ทุกอย่าง smooth ดีเรียบร้อยหมดตั้งเป็นงานที่ผมทำแล้วผมผมผมมีความสุขมาก
นี่คือชั้นสองของบ้านภาทองค่ะ บ้านภาทองค่ะคือบ้านที่เรารีโนเวทในซีรีส์ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะช่วงปลายปีนะคะแล้วก็ส่งมอบของเดือนนี้นะคะเดือนกุมภาพันธ์นะคะปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ครับ
ค่ะใช้ระยะเวลาทั้งหมดประมาณ
สามเดือนครึ่ง
สาม เดือนครึ่งนะคะแล้วก็เราภูมิใจนะคะในระหว่างทางตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงวันส่งมอบบอกได้เลยว่าปัญหานั้นไม่มี
ทุกอย่างราบรื่นได้ดีมากๆนะสำหรับโครงการนี้
ต้องขอขอบคุณท่านเจ้าของบ้านด้วยนะคะแล้วก็ครอบครัวของท่านเจ้าของบ้านที่ให้ความไว้วางใจนะคะให้เรานะคะ Wanwarinทร์บ้านและที่ดินนะคะแล้วก็นายช่างหยูนะคะคอยดูแลในเรื่องของการรีโนเวทในรอบนี้ค่ะ
อันนี้บ้านหลังนี้เป็นเป็นโครงการที่ น่าจะเป็นตัวอย่างที่ดีอันหนึ่งให้เห็นว่าความความเข้าใจความไว้วางใจซึ่งกันและกันในระหว่างเจ้าของบ้านและผู้ทำเป็นกุญแจดอกสำคัญนำสู่ความสำเร็จความพอใจแล้วก็พอดีของงานทั้งหมดทั้งปวงเลยครับงานนี้เป็นตัวอย่างที่ดีมากๆอันหนึ่งนะครับ
ค่ะ ค่ะคุณลูกค้าท่านใดที่สนใจรีโนเวทบ้านนะคะสามารถติดตามเราในช่องทางนี้นะคะ YouTube และก็รวมไปจนถึงสามารถแอดไลน์ค่ะตามเบอร์ข้างล่างนี้ได้เลยนะคะสายตรงค่ะไม่ว่าจะเป็นอุ้มหรือว่าสายตรงกับคุณนายช่างหยูได้เลยนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีครับ